แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะ
โดนจัด
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะ แล้วก็วันนี้นะครับแคะแซะแงะเอ่อพี่ต่อนะครับเอ่อเข้ามานครสวรรค์แคะแซะแงะอยู่กำแพงเพชรนะครับบอกพี่ต่อว่ารอผมก่อนสักชั่วโมงหนึ่งนะครับก็พี่ต่อเข้ามาทำประตูสไลด์นะครับที่นครสวรรค์นะครับเอ่อรถผมนะครับก็ที่ไปทำไฟกับพี่ต่อมานะครับเกิดดวงข้างในนะครับอ่ามันเป็นดำๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับพี่ต่อบอกว่าเอามาให้เช็คเอามาให้ดูที่นครสวรรค์เลยพี่แค่อ่าเพราะว่าพี่ต่องานเขาใกล้เสร็จแล้วผมบอกให้เขารอสัก ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่จริงๆแล้ว จี พี เอส บอกชั่วโมงกว่านะครับ พี่ต่อบอกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมรออยู่ที่นครสวรรค์ก็แล้วกันนะครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปนะครับโชเฟอร์นะครับก็โชเฟอร์พี่กดนะครับอ่า นะครับแล้วก็มีมือสำรองด้วยนะครับช่างดงนะครับช่างดง ดี ไอ วาย นะครับเอ๊นะครับก็ เดินทางกันไปเลยนะครับยกกองไปเลยน้องในตัด นี่ครัวพี่หนูอันนี้ เอ็น เอ็น เค Channel ไปด้วยนะ ก็พี่นุ้ยนะครับว่าต้องไปถ่าย ถ่ายคลิปให้นะครับก็นี่แหละนะครับเดี๋ยวจะดูเราจะดู reaction นะครับตรงพี่ต่อนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นงานทั่วไปนะครับเออเขาเรียกว่าอะไร งานแบบนี้นะครับก็ เอ่อพี่ต่อเขาวิ่งทำทั่วนะครับแต่คราวนี้เหมือนกับว่าเราเกรงใจเขานะครับก็พี่ต่อบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาเคลมที่ผมเลยเอ๊ะดีเลยนะครับก็ กำลังเดินทางแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอพี่ต่อกันนะครับ อ๋อนี่นะครับประมาณว่าน่าจะอยู่ปั๊มนี้นะครับอ่านะครับก็ เอ่อ location ส่งมาแล้วนะครับ นู่นนะครับนู่นคันขาวๆนู่นนะครับ นี่นะครับก็ตรงนี้เป็นปั๊มใหม่นะครับนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับ
นี่อ่ะ
ก็นี่น่าจะหลับรอนะพี่นุ้ย พี่นุ้ย
อืม
น่าจะหลับรอนะพี่ต่อ
หรือรอหลับ
เออเลยรอหลับ
ใช่หรือเปล่า
เอ้ยเอาโทรศัพท์มาดิก็นี่นะครับพี่ต่อนะครับ ไม่เจอห้องน้ำนะครับ <laughs> ก็ลูกน้องอยู่นะครับเปิดฝาโปร่งเรียบร้อยนะครับดูอาการนะครับตรงนี้นะครับไฟไม่ติดนะครับไฟข้างในไม่ติดนะครับอันนี้ไฟข้างในติดนะครับอ่าลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็เลยนะครับพี่ต่อนะครับว่าทำการ service บอกว่าเดี๋ยวผมเช็คระบบให้เอ้ย ดีพี่ โอ้โห ไปถึงไหนเนี่ย ไปถึงไหนมาเนี่ย
พิษณุโลกนครสวรรค์
แล้วก็วนมา
แล้วก็วนมาตรงนี้
วนมานะครับก็อันนี้นะครับพี่ต่อนะครับบอกว่ามาถึงไม่ต้องพูดมากนะครับก็ สลับไปก่อน
สลับไปก่อนเลย
อ่าสลับไปใช้ก่อนนะครับบอกว่าเอ่ออันนี้ก็เหมือนกับเป็นการที่เราพี่จะเอาไปทำอะไรได้นะ
เอาไปเช็คดู
เอาไปเช็คดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงถ้ายังไงนะครับเวลาพี่วิ่ง service ทั่วไป ก็
เอามาคืน
เออเอามาเอามาแลกคืนนะครับผมก็ service อยู่แล้วนะพี่นะ
ครับ
นี่นะครับผมก็บริการดีๆจากช่างต่อกันแล้วกันฝากเบอร์โทรให้หน่อยพี่
ครับผมครับ ศูนย์เก้าสองเก้าแปดแปดเก้าสี่หนึ่งหกครับผมครับ
นี่นะครับก็ประตูสไลด์ประตูดูด
ฝาท้ายไฟฟ้าจอ Android
ฝาท้ายไฟฟ้า
ไฟ
จอ Android
ทำทุกอย่างครับตอนนี้
รอบคันฮะ
ทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง ประดับยนต์แหละนะ
ครับครับ
ก็ทักมาแล้วกันนะ
ครับผมครับ
เบอร์โทรพี่ต่อนะครับเขามีช่อง YouTube ด้วยนะช่องอะไรพี่
ช่างต่อพาทำครับ
ช่างต่อพาทำนะครับก็ Facebook
ก็ประตูสไลด์ฝาท้ายไฟฟ้าสิ
ประประตูสไลด์ฝาท้ายซิ่ง
ครับผมประมาณนั้นครับใช่ครับใช่
ช่างต่อเนี่ยนะ นี่นะครับไม่พูดเยอะหนักที่ทำนะครับนี่มาปุ๊บก็เตรียมเครื่องมือแล้วพี่นุ้ยดูเครื่องมือหน่อยนะครับ
รื้อก่อนเลยครับ รื้อเลยรื้อเลย
ก็คือสลับกันเลยนะพี่นะ
ครับผมครับ
สลับแลกกันก่อนนะครับเดี๋ยวเอามาใช้ต่อนะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่อง
ตอนนี้นะครับทำการถอดเรียบร้อยนะครับโดยช่างมือหนึ่งนะครับของพี่ต่อนะครับก็นี่ครับถอดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ตานี้นะครับก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเบ้าไปเลยนะครับพี่ต่อบอกว่าเปลี่ยนไปเลยนะครับถ้าก็พี่ต่อจะเอาไปซ่อมดูก่อนนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับก็เรียกว่าเอาไป service แหละนะครับก็ถ้าเสร็จสำเร็จนะครับก็เดี๋ยวพี่ต่อก็จะต้องเขาวนมาเรื่อยนะครับก็ ไม่รู้แหละว่าอีกกี่วันอีกกี่เดือนนะครับก็ พี่ต่อบอกไม่มีปัญหานะครับถ้ารีบก็วิ่งไปที่ร้านก็แล้วกันนะครับรามอินทรารามอินทราอะไรนะพี่ต่อ รามอินทราสี่สิบนะครับผมในปั๊มปั๊ม ปั๊มคาเทคนะครับผมเอ๊ะไม่เข้าใจก็ทักมาหาแค่แซงแงก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผมบอกนำทางให้เอ๊ะ นี่นะครับพี่ต่อบอกว่าเอามาใส่คันนี้ติดนะครับผมอ่ะเป็นอะไรแล้วนะครับไม่ใช่ที่หลอดแล้วนะครับเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูระบบไฟก็แล้วกัน ก็นี่นะครับสรุปว่านะครับเอ่อ ไม่เป็นอะไรเลยนะครับก็เหมือนอยากคิดถึงพี่ต่อนะครับก็ลื้อจนหมดแล้วพี่ต่อบอกลื้อหมดแล้วนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ปัญหาของพี่ต่อนะครับพี่ต่อบอกว่าชิวๆอยู่แล้วนะครับแบบนี้ก็ยินดีนะครับยินดีให้การดูแลนะครับผมว่าเออเป็นอะไรก็ปรึกษาพี่ต่อได้จริงๆไม่ต้องวิ่งมาก็เออโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ไม่เห็นหน้าแล้วนะเห็นหน้างานด้วยนะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ
ก็นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยติดแล้วนะพี่
ครับผมเรียบร้อยครับ
ติดแล้วนะครับก็ช่างต่อนะครับช่างต่อพาทำนะ
ใช่ครับ
ก็อันนี้นะครับแค่แซงแงบอกเลยว่านะครับ service ไปทั่วนะครับ
ดูแลถึงที่
ก็ จริงๆแล้ว ผมไม่วิ่งมาพี่ก็วิ่งไปอยู่แล้ว
ใช่
นะครับก็อันนี้นะครับก็คืองานของพี่ต่อแหละฝากเบอร์โทรให้กับ FC ผมหน่อยพี่
ศูนย์เก้าสองครับเก้าแปดแปดเก้าสี่สี่หกครับหน้าร้านอยู่ที่รามอินทราซอยสี่สิบในปั๊มคาเทคครับ
นี่นะครับเอ่อฝาก YouTube ช่องพี่ด้วย
ช่างต่อพาทำครับก็ทำเกี่ยวกับพวกประตูสไลด์ประตูดูดนะครับพวกมีไฟหน้ามีจอ
ช่าง
Android หลายๆอย่างครับ
ตอนนี้เห็นว่า
รวมๆก็ประดับยนต์
จะเริ่มทำประดับยนต์
จะเริ่มทำภายใน
ภายในด้วย
นะฮะ วี ไอ พีช่วยปูพื้นใส่เบาะอะไรพวกนี้ครับ
นี่วี ไอพี โอ้โห วีไอพี
เรื่องงาน
นะครับก็จัดเต็มเลยนะพี่นะ ก็จริงๆก็ทักมาถามก่อนได้
ได้ครับ
เบอร์โทรฝากให้แล้วนะ
ครับผมครับ
นะครับชอบคลิปดีๆแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ